ภาษาอีสานเรียกพนมเอิ้นว่าพาขวัญ นะครับพาขวัญก็คือที่สำหรับการเชิญขวัญคนนครพนมและคนอีสานเชื่อว่าคนทุกคนจะมีขวัญเก้าขวัญวันนอน มี32ขวัญ นะครับเหมือนเขาเรียกว่าเทวดาประจำตัวนะครับขวัญเป็นเทวดาประจำตัว ที่ดูแลส่วนต่างๆของร่างกายเรียกว่า32ขวัญ นะครับ ซึ่งขวัญนั้นบางทีไปในที่ต่างๆก็อาจจะ ตกหายหรือว่าออกไปจากร่างกายก็จะทำให้คนผู้นั้นเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพไม่แข็งแรง คนโบราณท่านจึง มีคติว่า ถ้าหากมีแขกบ้านแขกเมืองมานะครับหรือว่ามีผู้คนที่หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะทำการแข็งขวัญ ก็คือการเชิญขวัญให้เข้าสู่ร่างกายเพื่อให้สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรง นะครับวันนี้ทุกท่านทุกคนเป็น แขกของชาวนครพนม ทางท่านผู้ดูแล วัดแห่งนี้ท่านก็ตั้งความปรารถนาว่าเมื่อท่านได้ มาถึงที่นครพนมแล้วก็ควรอย่างยิ่งที่จะให้มีการเชิญขวัญให้กับทุกท่านทุกคนเพื่อเป็นของขวัญเป็นพร นะครับให้กับทุกท่านได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับที่สำคัญที่สุดก็อยู่ที่ความตั้งใจของทุกท่านนะครับว่าปีหน้า การที่เราจะต่ออายุเราไม่ยากเลยก็ตั้งความปรารถนาเจริญอิทธิบาทสี่ หนึ่งคือฉันทะ คือความปรารถนาตั้งความปรารถนาว่าเราอยากทำอะไร วิริยะเพียรพยายามที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมายนั้น จิตตะนะครับพิจารณาว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นไปตามที่เราตั้งความปรารถนาหรือไม่ แล้วก็วิมังสาก็คือ ตรึกตรองอยู่ตลอดเวลาว่า ทั้งหมดทั้งมวลเราจะต้องไปสู่เป้าหมายนั้น นะครับวันนี้ทุกท่านทุกคนได้ตั้งความปรารถนาไว้แล้วเมื่อปีที่แล้ว หลายท่านหลายคนนั่งอยู่ตรงนี้ผมยังจำหน้าได้เลยนะครับท่านสวยอย่างไรก็ยังสวยอยู่อย่างนั้น ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ เขาเรียกว่าสวย ปีหน้าก็ให้เห็นแบบนี้อีกนะครับก็หวังว่าคงจะได้มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญร่วมกุศลบัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลที่จะได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคนแล้วนะครับ มีไฟบอก คุณพ่อเอาไฟมา ไปทุกคนนะครับ ครับผม เปิด จุดนะครับ ไหม พร้อมแล้ว ทุกท่าน แตะที่พาขวัญนะครับ มือมาแตะ พร้อมแล้ว สาธุ เมื่อนี้เป็นเมื่อสันวันดีเมื่อดิถีอมุตตโซ โตกอันนี้แม่นโตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้ว อุบาสกอุบาสิกาแก้วแต่งแล้วจังได้ยอมาตุ้มเอาเล่าเต้าเอาขวัญ คณะศรัทธาผู้มาทอดผ้ากฐินทานณวัดป่าเมืองเก่า นับแต่นี้ไปแหกแหกแต่นี้ไปหน้า ขอเจ็บบ่ให้มากายขอตายบ่ให้มาฮอด ข้อหลวงท่อไปก้อยข้อน้อยท่อไปมือบ่ให้มาต้องมาซูน อยู่ในเนื้อเหื่อในคิงของคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาขอมีเก้าขวัญวันนอนแข็งแรง สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงเคราะห์บ่เห็นเข็ดบ่ต้องภัยให้บ่มี ขอให้อยู่ดีมีสุขสัน ให้ค่ำเมื่อรุ่นคุณเมื่อหน้าคืดเงินให้ได้มือกำคืดคำให้ได้มือกอบตอกมอบเข้าเงินล้านลั่งเข้ากระเป๋าทุกท่านทุกคนก็ค่ะ สา พร้อมแล้ว สมันตา จักวาเล สุ อันตลาคชัน โตเดวตา สัทธัมมังมุนิราสัสสะ สุนันตุสักกโม กดัง สักเค กาเม จารุเป กิริสิขรตะเตจันตลิเก วิมา เน ทิเประเท จักา เมตรุวนากหาเนเกหวตุมนิเกเต ภุมมาจยันโตเทวา จระทระวิสเมยกคันทัพพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจานังสัทวเม สุนันตุ สัพพยัญชนะกโลยัมบะทันตาสัพพยัญชนะกโลยัมบะทันตา สัพพยัญชนะกโล ยัมบะทันตา สุ นันโตพนตนเยเทวาสังฆาดุลาภุโมเทพดาเจ้าทั้งหลาย ใหญ่ ยังอยู่ทุกหมู่ไม้ไผ่พนอมทุกเหี่ยวหอมและภูผาทุกประเทศท่าและเรือนธรรมทุกท่านาม แล้ววังป้าปุงมูมีจิตใจใสศรัทธาสมซื่นยินดีก็จงเกิดมีแก่ภาคแก่นไทย จงเสด็จทรงสรญาณลงมาเจ้าผู้ถือศีลทรงธรรมบริขาดก็จงเสด็จยวรญาณ ลงมาเอาเครื่องเกียบูชาดอมพุงกาทั้งหลายพุงกาทั้งหลาย ได้แต่งเครื่องทำลาบาสีสุดควันถวยป่าจอมธรรมแก่นไทยในโอกาสบัดนี้ก็ ข้าเถิดลูกาสาลูกาสาลทนังกะโล มา นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระ หะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สี สิ เสเทพะพรโน พิเศษ อาทิเรกมงคล ใจยังตัวภวัง ใจยมังคลามา สิริมังคเลสันตาเพ ความอาคุณคุณบรมโพธิสัตว์ลาขึ้นแก่ แก้วหินแผงทะเลงลาหนทรงสวดพิโรธแก้วมุกดา สนลาทาขึ้นทรงแดนมือนี้แม่นมา คุณคุณบรม ปุนผ่องแต่งแดงลูกแก้ววงกินเมืองมือนิ้ว ชัยยากา เจ้า ฟ้า ควงสวรรค์แทนคุณปันปองมิ่งลูกแก้วเก่งลงมาเป็นราชา สืบสร้างเมืองมิ่งกว้างนครวันนี้ปองเป็นโส สุขเสาโยกได้สวัสดีวันนี้เป็นวันดิถีทั้งห้า แต่ เจ้าฟ้าเราดังคุณพระมนาพลป้องลาพรแก้วอันสิปการวรสารตนองอาจขึ้นพิลาดเล่งอยู่วันนี้โพธิสัตว์สุ ดหนอฟ้าเตสังกาสวยเมืองผา บนเฮืองคนทรงไพโรสละไตตามทำจำนามสารเสียให้พ้นวันนี้ ดี เลื่อนล้นพ่อประมาณวันนี้ ผาลาพังเตรียมองค์พุ่งเบาพงพ้นโศกวันนี้โศก หลอนเหลือหลายวันนี้ พาอะไรลงทรงเก่าวันนี้ แม่นเผาเสือมาใส วันนี้ ขันสนามไปนำพอได้พอพบวันนี้ ป่ารถพระราโศกเทียมนางคานวันนี้ตั้งเมนทาง โหราศาสตร์ใหญ่ยังฝนออกดาบสันดาแผ่เสลา หอยพญาหายโศกวันนี้โศกาเมืองเจิงหลุนเลยเต้าไปคนใหญ่พร้อมเสนาศิลาผุงหอกดา ไป ภาพใดสมวางเทียมนางงามลงแผ่นแก้ววันนี้ ตั้งให้แล้วเกณฑ์จากการวันนี้ฟ้าหวนหันพ้นมาเตจะลากไล่เมืองผาบนเฮืองแก่กา หวงออดฟ้าควงสวรรค์มาลาพันไข่กาบมอมหมดอาบเมืองแมนพวงเขาแทนหุ่มทั้งแทนซุ่มปันเผาลอโคนแทนล้อปุ่นพองนิ่งแทนตือผู้คุณเน้นแทนล้อและแทนล้อ แทนก่อฟ้าทอเกตหอยแทนก็ดินก็ดอยดอหอยไก่ เจืองเจ้าใส่ธนาหลวงหลวง ควงกลางกุมเพอกาวบนเมื่อขั้วพายใหญ่กันลงเต้าควง หลง อมคุณเนียต้นสั่งเพียพร้อมเบาจะปาเท้า คนเมืองมาลงเมืองเต่าบูซาผู้นา ควงแดนหนาวนั่งเนียนขึ้นส้นคู่เหียควันหมูพุ่งพญาเป็นราชา คืนตุ่มให้ ยศใหญ่ได้กินเมืองนาครเมืองโดนสลาดเสียงเกลือ คุณเมงสมัยไงงามพร้อมกับขังมวลโมเสนา มา วันทาแวดล้อมมานั่งอ้อมทุกหมู่โยธาทั้งนาคา นา คีและคดนาพร้อมทุกภาคธรณีเมฆาลาสีสาวเท้า เสือ ทอนเท้าอีสวนปลาเมสวนเดชที่กาเอาเป็นบา เกีย ตังยานกมพันดานยมมาลาจัตุโลกา องค์หลวงทั้งกงกวงคุณบรมมาเจ้าฟ้า แต่ สกาแก่กว่าเทวดาทั้งหลาย จงยังใหญ่ ของจมลงคนคุมพงคนนา ให้ หายกังวลและเดือดร้อนดูไปยากคนให้หายไป ทางภายในและภายนอกสากอไว้เข้าเส้นบ่วอนแหวน ลาวิเศษโจเพชรพมอาคมคุณบ่ลมมาโพธิสัตว์ลาลา เจิง ปาเสียใจหัวแห่งข้าไปเอิ้นเอาเจ้ามาฟ้ามาซอยเหีย เอา ความพระจอมดำกันไทย ทางควันหัวและควันแก้มควันปากแย้มเจ้าจึงจะควันตาและควันเขียว ควันนิ้วและควันแขนควันมือแผ่นละผาดไหลละไม่นา และ ควันหูขอข้างดังดมกลิ่นหนักเนินเนียนหมู ควันใจควันในและควันนอกควันขอกและควันกลาง ควันเอวบางและยำเขียวควันทองอยู่แล้วนมดังควันผมดำดูอาจว่า มา อยู่ ว่า มา เยอะ ขวัญเอ๋ยขวัญเจ้า ไปเล่นอยู่ในดงกองให้มาเมื่อนี้วันนี้ขวัญเจ้า ไป ขุดกระสงอยู่ในป่ากองให้มาเมื่อนี้วันนี้ขวัญเจ้า ไป ตกอยู่ประเทศดาวแดนไกล กองให้มา วันนี้ขวัญเจ้า ไปเล่นวิไลสุดเขตกองให้มาเมื่อนี้วันนี้ ขวัญเจ้า ไปตกอยู่ประเทศหนแห่งที่กองให้มาเมื่อนี้วันนี้ ขวัญเจ้า อยากหนีไปเกิดกองให้มา เมื่อนี้วันนี้ ว่า มาเยอะ ว่า ขวัญเอ๋ยขวัญเจ้า ไปเที่ยวเล่นดอกดาวนกยางกองให้มาเมื่อนี้วันนี้ ขวัญเจ้า ไปเที่ยวเล่นดอกนางนกเจ้าก็ให้มาเมื่อนี้วันนี้ขวัญเจ้า ไปเที่ยวเล่นดอกดาวพระพงก่อนให้มาเมื่อนี้วันนี้ขวัญเจ้า ไปเที่ยวเล่นโยงนางไอ ก็ให้มาเมื่อนี้วันนี้ ว่า มาเยอะ ว่า มา เยอะ ขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าบ่มาเจ้าฟ้า เพิ่นสิ ได้ แล้ว ขวัญเจ้าบ่มาของยอดแก้วเพิ่นสิเหลียว เอาคือ 32ขวัญให้มาเอา92ขวัญให้มาหอมมาอยู่ยังในเนื้อเจ้าเยอะ มาอยู่ ในเคียงจงอยู่มาอยู่เองเยี่ยมไหล มาไต่เต้า เข้าสู่สถานท้องเจ้าเยอะมาอยู่ปองสืบสานตนไปกว้างเบาพงสาทั้งดาสาทาสีและคอยขา ทั้งสร้างมาเมงหัวไว้ ตั้งตาในและพ่อแม่ ทั้งเท่าแก่และคนกวนลูกหลานเล่นและลอดปากอดสั่งกันมาปากวันดาแต่งไว้พร้อมมีเครื่องตอน มา พร้อมคู่ส่วนมีทั้งเข้ากับไข่ บอนเท่าแก่แต่งไว้พามีทั้งเข้ากับปลาบอนเท่าแก่แต่งไว้ทา มี ทั้งกล้วยทั้งอ้อยทั้งข้าวต้มข้าวนมสมควรแล้ว อุปการควันเอ๋ย คันได้ยินเสียง เสริญเสริญในเจ้าเต้า คันได้ยินเสียงเอิ้นเสริญเจ้าให้เต้ามา ว่า มา อยู่ ว่า มา อยู่ ว่า มา อยู่ ควันเอ่ยสาธุ เข้าขวัญวันนอนมาอยู่ยากในเนื้อมาอยู่เหือในขี้เด้อบาดเหนียวลบเล่าเต่ามา นำเสียงปะขอนำเสียงคอเฮาเอิ้นคันได้ยินเสียงเอิ้นเชิญเชิญให้เจ้าเต้าคันได้ยินเสียงเอิ้นเชิญเจ้าให้เต้ามาเอาสาธุ ค่ะแล้ว <laughs> เอา แล้วเก้าขวัญวันนอนอยู่ในเรื่อง ขี่ได้บัดนี้เอาผูกข้อต่อแขน ผูกข้อมือได้บัดนี้ เอาก้อนหมูบ่อันนี้ อะไรเลยครับไป
แม่ผูกให้ คนแรกคนที่สองก่อน ให้
ด้วยแล้วล่ะ นิ่งๆ